ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มันเป็นความภูมิใจของรายการเลยจริงๆนะครับ
ครับ
ภูมิใจจริงๆครับเพราะว่านี่เป็นช่วงเจใช่ไหมพอช่วงเจสิ่งที่เอามาเสนอในวันนี้ มันจะเป็นยำเกี๊ยมฉ่ายน้ำมันงา เวลาพูดอย่างนี้ขึ้นมามันก็โอเคง่าย ๆ แต่จริงๆคำว่าง่ายๆนี่มันแฝงความยากไว้มาก แฝงความใส่ใจและแฝงประสบการณ์
ครับ
ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านเจ๊แดง ร้านนี้มีประสบการณ์มาในชีวิตเนี่ยนะที่เขาทำงานทางด้านนี้กันมาเนี่ยหกสิบปีนะท่านผู้ชม
หืม
หกสิบปีหกสิบปีเต็มๆที่เจ๊แดงเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะเจ๊แดงทำมาตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่สามีนะฮะแล้วไล่ลงมาจนมาถึงเจ๊แดง
ครับ
เจ๊แดงทำงานแบบชนิดที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยหยุดหย่อน และพัฒนางานตลอด
ครับ
และสิ่งที่เจ๊แดงใช้เวลาที่ทำเวลาที่ท่านไปกินยำเกี๊ยมฉ่ายที่ไหนก็ได้ ความแตกต่างท่านมองออก ด้วยสายตามองเนี่ยมองเห็นเกี๊ยมฉ่ายปุ๊บรู้เลยว่ามันใหม่ไหมมันสดไหมมันดูเต่งตึงไหมจริงไหมจริงไหม
อ่าใช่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  วัตถุดิบวัตถุดิบ
ไอ้เต่งตึง
ใช่
วัตถุดิบนี่สำคัญมากท่านผู้ชมเวลามองเห็นแล้วมันอยากกินหรือเปล่าหรือเราไปเจอไอ้เหี่ยวเหี่ยวเราไปเจอที่แบบมันไม่สดใส
ครับ
เจ๊แดงไม่มี วันนี้คนนี้ท่านผู้ชมจะมาสอนเราทำ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพันนีลีลานุกูลจากร้านเจ๊แดงครับ
สวัสดีครับเจ๊แดงสวัสดีครับ
เจ๊แดงสวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊แดงครับอันนี้มันเข้าตาผมมากเลยเพชรเจ๊แดงครับมันมันโอ้โหมันดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งมันเข้าตาผม
โอ้ยเอ้ยเจ๊แดง
นี่อันนี้อันนี้เป็นแบบเบาแล้วนะ
นะครับ แบบเบาฮะนี่แบบ
นี่
แบบเบา
เบา
เลือกเลือกเล็กที่สุดแล้วค่ะ
แล้ว
นี่เลือกเล็กที่สุดแล้ว
ไอ้ แม่ชอบจริงๆเลยอาครับแขกรับเชิญต่อปากต่อคำแบบนี้
<laughs> เจ๊แดงครับร้านเจ๊แดงอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ซอยเยาวราชหกค่ะ เข้าไปทางซ้ายมือห้องที่เก้าแน่นอน
ห้องที่เก้าแน่นอนอยู่ที่นี่มานานกี่ปีแล้วครับเจ๊แดง
เอ่อแต่งงานมาตอนอายุยี่สิบเจ็ดตอนนี้หกสิบเจ็ดก็สี่สิบปี
สี่สิบปี
แต่แฟนทำอยู่ยี่สิบปีก่อนเท่ากับหกสิบ
โอ
หกสิบ้ปีแล้ว
แต่ยำเกี่ยมฉ่ายนี่ก็คือจะเริ่มเริ่มมายี่สิบปีได้
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกๆที่ตอนนั้นสุกี้บูมบูมใช่ไหมคะก็ทำทำเครื่องสุกี้
ครับ อ่า
แล้วก็ห้อยจ้อแหกกึ้นลูกชิ้นกุ้งพิเศษ ทำมาแล้วทีนี้ตอนเจอ่ะ ทั้งซอยซอยเยาวราชหรือเหล่งบวยเอี๊ยะเนี่ยเวลาขายอะไรนะคะเป็นศาสตร์เนี่ยตรุษจีนศาสตร์จีน
ครับ
บะจ่าง ขนมไหว้พระจันทร์ อะไรงวงเซียวอะไรเงี้ยเขาจะขายเหมือนกันหมดทั้งซอย
อ่ะ ครับผม
คือว่าอะไรมาศาสตร์อะไรมาขายทั้งซอยขายได้หมดเพราะเขาจะมุ่งมาที่นี่ที่เดียว
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ไม่ได้ขายเจไง
อ่า
เราก็เลยว่างๆอยู่แล้วก็เลยคิดทำยำเกี่ยมฉ่ายลองลองขึ้นมา เราก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วไงก็ หั่นเกี่ยมฉ่ายเลือก สิ่งแรกก็คือแรกๆก็ไม่ได้ใช้เกี่ยมฉ่ายรุ่นรุ่นคัดพิเศษแล้วก็ธรรมดาไป แล้วก็ยำยำไปเอ๊ะเราก็ถามเขาว่ามีพิเศษไหมเขาบอกมีแพงกว่าบอกแพงฉันไม่กลัวกลัวไม่แพง
โอ้
เอ้ย
โหหน้ามันไส้มากเลยเจ๊แดง
มา มาอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ
กลัวไม่แพง
ที่พูดเนี่ยที่ว่าลองเนี่ย ยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ยี่สิบปีนั้นจนมาถึงเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชีวิตครับคือพอเรามีเทศกาลซึ่งตัวเองไม่ได้ขายเจไงแต่พอว่าฤดูกาลเจฉันต้องขายเจไงตั้งแต่นั้นมาเจ๊แดงกลายเป็นคนที่ต่อให้เจและไม่เจ
ก็ขาย
ใครๆก็มาร้านเจ๊แดง
ก็มีใช่เดี๋ยว
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
นี้ ค่ะ
และเครื่องเจ๊แดงที่ทำทั้งหมดเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูว่ามีอะไรบ้างเอาเป็นอย่างนี้ก่อนนะก่อนจะดูทำนะดูกันนิดนึงก่อนอ่ะอ๋ออัน
ค่ะ
อันนี้อัน
แรกนี่
อันนี้คือยำไชโป๊
นี้อันนี้
นี่
ลูกค้าหาหาคนชิมแล้วไม่มีใครทำฉันเลยต้องไปคิดสูตรทำแล้วก็ขายปรากฏว่าขายดี
และอันนี้แหละครับที่คุณโก้บอกว่าไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชี้ยำไชโป๊คุณโก้บอกว่า
อันนี้ก็คือ ยำไชโป๊เขาบอกอร่อยกิน
อร่อยมาก
เหลือรับประทานเลยครับ
แล้วร้อน
อันนี้เลยฮะ
เหลือ
อันนี้เลยคุณโก้บอกคนที่ชอบเผ็ดต้องทานอันนี้
ใช่
เหลือรับประทาน
ยำไชโป๊มันอร่อยมากอันต่อมาครับ
ค่ะ ก็เกี่ยมฉ่ายคือสูตรดั้งเดิมแรกๆที่ทำอ่ะก็คือว่ายำเกี่ยมฉ่ายธรรมดาเราเคยไปกินแวะกินที่ที่รถทัวร์ที่จะไป
อ่า
ร้านข้าวต้ม
เชียงใหม่อ่ะร้าน
อ่า
อ่ะ
ข้าวต้มอะไรอ่ะเราก็นึกถึงได้เราก็มายำพอยำเสร็จ
นี่เป็นแบบสูตรธรรมดา
สูตรธรรมดามันจะ
อ่า
อ๋อพริกเขียว
ออกเค็มหน่อย
ทางด้านนู้น
อันนู้นเป็นขาเห็ดเจ
ขาเห็ดทรงเครื่อง
จะกิน แทนแทนเนื้อสัตว์เจเขาจะเรียกขาเป็ดก็ได้
อ่า
เหมือนเป็ดเลย
แต่
เหมือนเป็ด
เหมือนเป็ดแหละ
เหมือนเป็ดเลย
ก็คือแต่
เอา
แล้ว
จริงๆมันคือขา
ก้านเห็ดมา
รสชาติดี
เห็ด แล้วก็ยังมี
อันนี้ยับ
ยำไชโป๊
ไม่ใช่ผัดใช้โป๊
อ๋อผัดไชโป๊
อันนี้ไปกินที่โรงเจมาก็ขโมยสูตรเข้ามา
เออ ผัดไชโป๊เห็ดหอมท่านผู้ชมและอันนี้
อร่อยหนืดหนืดอันนี้การอาชัยคือแบบว่าเดี๋ยวนี้ฉันก็ทำทุกวันนะ ต้องกวน สามสี่ ชั่วโมงทำทุกวันลูกค้าก็
ใช่
มีมีทุกวันเลยที่ลูกค้าสั่ง
ตอนนี้กำลังกลับมาฮิตเลยการอาชาย
การชัยเราจำได้ถ้าการชัย
การอาชัยของเราสะอาด
ใช่ใช่
ต้องข้าวต้มแปลงนาม
คนแปลงนาม
เราเห็นเลย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ยากันบูดแล้วก็ล้างสะอาด
ไม่ใส่เพราะว่าเราทำทุกวันแต่วันนี้สิ่งที่จะมาสอนท่านผู้ชมและจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าเจ๊แดงนี่เหนือยังไง
ทำทุกวัน
ครับ
อันนี้คือยำเกี๊ยมฉ่ายน้ำมันงา
งา
ท่านผู้ชมครับภาพที่เห็นอยู่นี่แหละครับคือร้านของเจ๊แดงนะฮะเข้าไปก็เจอและจะเจอความอุ่นหนาฝาคั่งของลูกค้าอย่างเงี้ยตลอดเวลา และนี่คือกรรมวิธีในการทำนะของเจ๊แดง เริ่มต้นจากทั้งหมดที่เห็นนี้เกี๊ยมฉ่ายครับเจ๊แดง เชิญเลยครับ
ก็หั่นเอามาหั่นก่อน หั่นเอาแต่ไส้ใจใจเนี่ยคือเลือกมาแล้วมันจะลูกเล็กไงไม่ค่อยไม่ค่อยมีใบใหญ่ๆแก่ๆเกี๊ยมฉ่ายก็ประมาณสองโล
ครับ เกี๊ยมฉ่ายเท่าไหร่น้ำตาลทรายเท่าไหร่ครับ น้ำตาลทรายเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลทรายก็ช้อนหนึ่ง
น้ำ
น้ำมะนาวสองช้อนพริกก็โรยแล้วแต่ตามชอบน้ำมันงาก็ใส่ให้หอม
อ๋อ
แล้วก็ข่าแก่นี่ใส่ให้เพิ่มความหอมความเผ็ดร้อน
อ๋อ
ค่ะ ใส่น้ำมันงาคืออันนี้เป็นสูตรที่เราไปกินภัตตาคารแล้วเราก็แอบเอามา
แล้วเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนี่เสร็จแล้วนะครับ
แอบมาทำ ค่ะเคล้าให้เข้ากัน ค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ยำเกี๊ยมฉ่ายน้ำมันงาครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
แค่นี้ครับ
จริงเหรอ
ผมบอกแล้วไงฮะผมถึงอยากบอกท่านผู้ชมทราบว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ประสบการณ์การเลือกวัตถุดิบ
ใช่ อืม
ก่อนอื่นเลยเกี๊ยมฉ่ายที่พูดอันนี้ที่เมื่อกี้ท่านที่
สิบโลคัดเหลือโลเดียว
อ่าที่เล่าอ่ะที่เล่าบอกว่าแพงฉันไม่กลัวฉันกลัวไม่แพงอันนี้อันนี้อันนี้กี่โลคัดแล้วเหลือโลเดียว
สิบโลเหลือโลเดียว
สิบกิโล
สิบโลซื้อมาเนี่ย
และหน้าเจหั่นพันถังแค่นั้นเอง
พันถัง
ต้องหั่นเอาไว้ไม่ไม่ทัน
หั่นไว้พันถังอย่างนี้หน้าเจแล้วสิบโลเหลือโลเดียวเพราะว่าพอคัดแล้วมันจะต้องได้อย่างใจมันจะต้องเป็นใจออกมาเป็นแบบนี้มันจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ท่านผู้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชม เวลาเราซื้อจริงๆมันไม่ได้ลูกเล็กขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
เราทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งจนเหลือแค่นี้
อ๋อเอาแต่ใจมันเลย
ใช่ใช่เอาแต่ใจเอาแต่ใจมัน
เขาก็คิดคิดเราแพงหน่อย
นะฮะเพราะฉะนั้นเกี๊ยมฉ่ายที่เลือกมันนี่คือเกรด
อ๋อ
เอ ต้นสวยแพงกว่า
ครับ
จากแบบปกติสมมติที่ต่างว่าจากห้าสิบบาท เราไม่ซื้อเราซื้อเจ็ดสิบบาทเลยและเจ็ดสิบบาทที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย
ต้องมาออกอีก
ไม่เอาใบเอาใบออกอีก
อ่า
เอาใบออกจนกว่าจะพอใจ
เอาแต่ใจอือหือ
อันนี้อันนี้มันเป็นแบบผักกาดดองเค็มใช่ไหม
ใช่แต่ว่าใช้อย่างดีไม่เค็ม
ผักกาดดองเค็ม
ไม่เค็มนะ
อ๋อ
ไม่
โอเค
มันจะไม่เค็มมาก
เค็ม จะยำง่าย
จะยำง่าย
ถูกไหมคะ
ค่ะถ้าเค็มมันจะ
ถูก
มันจะยำยาก
อ่า
อ๋อ
คือเอาตรงๆ
น้ำตาลเข้าไม่ถึง
เอาตรงๆอย่างถูกอ่ะมันจะเค็มกว่าเยอะเลย
ค่ะ ใช่เพราะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล
อ๋อ
ใช่
ไงครับ
แล้วปรุงให้อร่อยยากเพราะมันต้องใส่น้ำตาลไง
โอ้ แต่โหดมากเลยนะ
แล้วมันจะใส่น้ำตาลยิ่งมากเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไอ้เค็มมันเยอะอยู่แล้วก็ยิ่งมากมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแบบนี้ไอ้ข่าป่นที่ว่านี้ก็ต้องซื้อมาจากเจ้าที่มั่นใจนะครับนี่นะฮะ
ครับ ค่ะ
อย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยขอโทษนะที่ผมใช้มือจับผมมือสะอาดนะครับฉีดแอลกอฮอล์หมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับนี่คือของผมกินเองนะครับอันนี้จริงๆนี่คือข่าป่น
โอ้โห ครับ
นะฮะที่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ตามใจชอบแต่เจ๊แดงเขาก็มีความว่าแค่นี้แค่นี้พอใจ
มีตูดมีตูด
อืม
ทีนี้ทีนี้อ้อถามเรื่องพริกได้ไหมทำไมทำไมพริกอันนั้นมันถึงเราเป็นแต่สีแดงๆไม่เหมือนกับอันเนี้ยที่เป็นเขียวๆอะ
ไม่พอดีความจริงมันต้องเป็นพริกแดงแต่แต่อันนี้ต้องเป็นพริกเขียวเขียวแดงอันนี้ต้องเป็นพริกเขียวน้ำมันงาต้องเป็น
กลิ่นมันต่างกันไหมฮะ
ไม่ก็อันเดียวกันแล้วปั่น
อ๋อ
ปั่นปั่นแล้วแต่เราชอบ
น้ำมันงานี่ก็สำคัญมากมันจะช่วยให้มันหอมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราลองกัน
น้ำมันงา
ตักเลยฮะตักให้หนูหน่อย
เลยดีกว่าเจ๊แดงครับตักข้าวต้มเลยครับนี่ฮะ
ถ้วยแรกของหนูครับถ้วยแรก
ถ้วยแรกเทถ้วยนี้ถ้วยนี้ถ้วยนี้ของหนูโอเคครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม
นี่ข้าวต้มหอมมะลินะคะ
นี่นี่ถ้วยนี้ถ้วยนี้ฮะเจ๊แดงของโก๊ะอันนี้ถ้วยนี้ของโก๊ะ
ตัวนี้ให้ ให้คุณโกะก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับนี่ครับ
พอแล้วครับขอบคุณครับ
นี่ครับครับผม
ขออนุญาตนะฮะ
อันนี้ของของคุณอ๋อครับคุณอ๋อเชิญเลยครับ
คุณไตรภพหมดเลยครับ
คุณอ้อ
อ๋อขอบพระคุณมากครับ
ครับ
นี่ของ อ้าว
ขอบคุณมากครับแล้วเวลาเราไปซื้อเราก็ซื้อหาเอาที่เนี่ยอย่างที่เจ๊แดงทำเนี่ย ว่า
เว้ยแล้วอีกอันหนึ่งฉันเอามาทำไม
นี่ อ๋อเจ๊แดงจะกินเองเลยเหรอ
อ๋อเจ๊แดงจะกินด้วยเจ๊แดงบอกจะกินด้วย
เจ๊แดงเสียใจด้วยนะครับผมไม่มีช้อนให้เจ๊แดงนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม มันจะเป็นลักษณะนี้
ให้ดูชิ้นนะคุณผู้ชมเกี๊ยมฉ่ายน้ำมันงาของเจ๊แดงเขาจะ
อืม
มันจะร้อนในปาก
หั่นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย ชิ้นใหญ่นะ
เปรี้ยวหวานเผ็ดจะออกมา
หอม
เปรี้ยวหวานเผ็ดออก
กรอบ
กรอบยิ่งแช่เย็นยิ่งกรอบ
กรอบ
เฮ้ย อันนี้จริง
นี่อเมริกาไปขายนะคะ เขาบอกว่า ไม่ชิมไม่ได้แล้วค่ะเกี่ยมยำเกี่ยมฉ่ายเจ๊แดง
จริงๆครับอ่ะหนูว่า ให้เจ๊แดงอยู่เราทุกเทปก็ได้นะ
เออ
เพราะว่าระหว่างที่เรากินเจ๊แดงก็พูดไปไม่มีใคร
เออเออ
ชอบอ่ะ
เจ๊แดงพูดได้นะครับเจ๊แดงพูดแล้วน่าฟัง
พูดได้ฮะเจ๊แดง
จริงๆ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เขารับเราแปดสิบห้าเขาไปขายสิบห้าเหรียญนะคะ
น่า
ส่งทั่วทุกรัฐ
รัฐรัฐรัฐที่อเมริกาเหรอฮะหรือว่ารัฐแน่นๆอ๋อรัฐ
เอ่อ รัฐรัฐรัฐ
<laughs> ยอกยอกยอก
เขาบอกว่า ลูกค้าสิงคโปร์ตอนนี้จะลงแดงตายแล้วเพราะมันไม่มีมา ทุกทีเขามาเขาจะซื้อกลับไปสิงคโปร์อ่ะตอนนี้ได้ข่าวว่าลงแดงกันหมดเลย
เอา เอาว่า
สิงคโปร์นี่ลูกค้าชนะ
สิ่งแรกที่เจอก่อนนะคุณผู้ชม คือเรากัดไปแล้วมันกรอบมากแล้วเขาก็ไม่ได้เค็มไม่ได้เค็มจ๋าจัดเลยนะครับมีความเปรี้ยว มันชื่นใจดีนะพอเราทานกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ยครับมันหอมมากน้ำมันงาทำได้เยอะมากเลย
นี่อร่อยจริง
คุณโกะคุณเออไอ้บ้านนู้นเขาเขาไปถึง
อือ
อ๋อเขามายำไทโป๊ด้วยครับ
คนจีนเขาบอกว่าซัวฉุยเวลาเราไม่สบายอ่ะ ปากเราจืดๆอ่ะเรากินข้าวต้มแบบนี้นะหายเลยหายไข้
เอางี้นะฮะ ผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ มันเป็นยำเกียมฉ่ายน้ำมันงาที่อร่อยมาก รสชาติมันพอดิบพอดีแล้วมันไม่หืน
ใช่
บางทีเราไปกินบางที่เกียมฉ่ายที่มันดีไม่พอเก็บไว้นานเกินไปล้างไม่ดีอะไรก็ตามเวลากินแล้วมันจะมีกลิ่นหื่น
นั่นเขาขายไม่ดี
แต่เนี้ยความที่ทำขายเยอะขนาดนี้และทำทุกวันและเลือกสินค้าแบบนี้
ทุกวัน
ความหื่นไม่มีและมีความหอมของน้ำมันงาและที่สำคัญที่สุดเลยมันพอดีมาก
ครับ อยากจะบอกว่ายำเกี๊ยมฉ่ายในเทศกาลกินเจเนี่ยหนูก็กินเจมาเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมแต่ร้านเจ๊แดงยำเกี๊ยมฉ่ายน้ำมันงาชิมแล้วบอกได้เลยครับว่า เอาไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ก็ภูมิใจกับเธอจริงๆนะครับภูมิใจกับผู้หญิงคนนี้ภูมิใจกับสิ่งที่เธอได้มาและสำคัญที่สุดมันน่าชื่นใจ
จริงๆ
มันต่อไปถึงลูกด้วย ลูกเอาด้วย
ใช่อะลูกให้ลูก
ลูกเอาฮะท่านผู้ชมพอลูกเอาเนี่ยเราไม่อดตาย
ลูกก็จัดเป็นออนไลน์
เออลูกเขาจับต่อเลยเขาจับเลยเขาบอกแม่แม่วันหลังแม่ไปยืนข้างหลังร้านได้เลย
เพจ เฟซบุ๊กเจ๊แดง ส่งส่งเคอรี่
เขาจับต่อส่งมือแล้วส่งมือแล้วเราไม่อดตายแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพันนีขอขอบคุณร้านเจ๊แดงขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดความอร่อยมันขึ้นอยู่กับความใส่ใจครับ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และมันขึ้นอยู่กับความ ไม่งก
อืม
<laughs> ความยอมความสู้
แพงไม่กลัวกลัวไม่แพง
เออต้องแพงไม่กลัวกลัวไม่แพงลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันคือเรื่องผลไม้ที่บรรเทาอาการแสบท้อง
ครับ
อ่า
ชนิดแรกเลยครับมะละกอครับ
ไม่น่าเชื่อ
ถัดมาจะเป็นเรื่องของกล้วยครับอันต่อมาครับก็คือแคนตาลูปครับ
เวลาที่ผมได้พูดทีไรไม่มีไอสารอะไรประหลาดเลย ปอเปี๊ยะทอดฮ่องเต้ครับ กล้าพูดว่าผมไม่เคยนึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
โดนใจคนกินเจแบบหนูครับ
ผักยังกรอบอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับ
ไปเจองานเลี้ยงเงี้ยบางทีหมูหันมาเจกระจายเลย